ทุกคนทำไมทุกวันนี้มันร้อนมากขนาดนี้ร้อน เจ้าตัวรังสี UVB เนี่ยค่ะทำให้ผิวของเราอ่ะไม่เกรียมเป็นสีแทน ส่วนรังสี UVA ตัวนี้คือนางร้ายขั้นกว่าทุกคนร้ายมาก เพราะว่าคือเขาบอกว่าเขาเป็นแบบ physical ใช่ไหม มันจะต้องแบบเกลี่ยยากหรือว่าแบบหนาแน่ๆเลย นั่นแหละมันอาจจะทำให้แบบดูลอยๆได้นะคะทุกคน
ระวังนะ คืออาการแพ้มันขึ้นอยู่กับบุคคลมากจริงๆทุกคนเราไม่รู้ว่าบางทีคนอื่นไม่แพ้ไม่ใช่ว่าเราจะไม่แพ้เหมือนกับเขานะเขาบอกว่าเขากันน้ำกันเหงื่อนะเราก็เลยทดลองแบบเอาน้ำมาพรมหน้าทุกคนคือมันไหลนิดนึงทุกคนแบบ
แล้วชอบตัวไหนมากกว่ากันอันนี้ตอบยากนิดนึงสำหรับคนที่ชอบคลิปอาร์ตนะคะ ฝากกดไลค์ Subscribe นะคะ แล้วก็กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้อาร์ตด้วยนะคะ ฮัลโหล สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนพบกับ Artty Onnie Channel ค่ะ วันนี้กลับมาอีกครั้งนะคะ มาพร้อมกับความร้อนทุกคนทำไมทุกวันนี้มันร้อนมากขนาดนี้ร้อนร้อนแบบร้อน เลยนะแบบที่น้องมิลลีเขาพูดเลยนะคะ ว่าประเทศไทยของเราอ่ะมี3ฤดูคือร้อนร้อนมากแล้วก็ นั่นเองนะคะเนี่ยเราจะบอกว่าพอมันร้อนแบบนี้ทุกคนสิ่งที่ตามมากับความร้อนคืออะไรคืออะไรทายค่ะคืออะไรคะคืออะไรคะคืออะไรคะคือแสงแดดนั่นเองค่ะทุกคนรังสี UV มันเป็นตัวที่มาทำลายผิวของเรานะคะสำหรับคลิปนี้เลยตั้งใจจะมาทำรีวิวครีมกันแดด2ตัวเด็ดตัวดังที่เพื่อนๆหลายๆคนน่าจะเคยทดลองใช้แล้วซึ่งแปลกมากเลยเราไม่เคยใช้2ตัวนี้เลยนะเราก็เลยตั้งใจจะมาทำรีวิวใช้2ตัวนี้คู่กันนะคะแล้วก็เทียบให้เพื่อนๆดูนะคะว่าความรู้สึกหลังการใช้ของอาร์ตอาร์ตชอบตัวไหนมากกว่ากันไปดูกันเลยค่ะ ทุกคนเรามาทำความรู้จักเจ้าตัวรังสีกันก่อนค่ะทุกคนน่าจะคุ้นหูกับรังสี UV รังสี UV อะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่จริงๆแล้วนะคะรังสี UV อ่ะมันจะมี3ประเภทด้วยกันนะคะคือรังสี UVA UVB และ UVC เจ้าตัว UVC เนี่ยตัดออกไปเลยนะจ๊ะเพราะว่ามันอยู่นอกโลกอวกาศเราจะไม่สามารถเจอมันได้อยู่แล้วนะคะรังสีที่เราจะเจออยู่ทุกๆวันก็คือรังสี UVA และ UVB นั่นเองนะคะ
เจ้าตัวรังสี UVB เนี่ยค่ะทุกคน มันจะเป็นตัวที่ทำลายผิวข้างบนของเรานะคะทำให้ผิวของเราอะไม่เกรียมเป็นสีแทน
ส่วนรังสี UVA ตัวนี้คือนางร้ายขั้นกว่าทุกคนร้ายมากเพราะว่าเขาอ่ะสามารถลงไปทำลายผิวเราแบบในชั้นลึกๆได้นะคะตัวนี้แหละเป็นตัวที่ทำให้เราอ่ะแก่ก่อนวัยทุกคนเพราะว่ามันจะทำให้เราอ่ะ
เกิดริ้วเกิดรอยนั่นเองนะคะ แล้วก็ที่มากไปกว่านั้นนะทุกคนถ้ารังสี UVA สะสมสะสมไปเรื่อยๆอ่ะมันจะทำให้เรานะคะ เป็นมะเร็งผิวหนังได้นั่นเองค่ะ
เวลาที่เราจะเลือกซื้อครีมกันแดดใช่ไหมคะทุกคนเราก็จะสังเกตหน้าหลอดนะคะเขาก็จะเขียนมีค่า SPF มีค่า PA อะไรอย่างนี้เนาะจำง่ายๆค่ะทุกคนคือค่า SPF เนี่ยนะคะมันจะเป็นค่าที่ใช้บอกการป้องกันรังสี UVB นั่นเองค่ะทุกคนแต่ละหลอดเขาก็จะมี SPF 30 35 40 45 50 ประมาณนี้เนาะซึ่งอย.ไทยของเราอ่ะกำหนดให้ใส่หน้าหลอดได้แค่ SPF 50 เท่านั้นนะคะจะไม่มีมากไปกว่านั้นนะซึ่งจริงๆแล้วอ่ะบางแบรนด์เขาก็อาจจะสามารถป้องกันแสงแดดได้มากกว่า 50 แต่อย.ไทยเขาก็ให้ใส่แค่ 50 นั่นเองนะคะส่วนค่า PA นะทุกคนสังเกตค่า PA บวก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 อะไรประมาณนี้มันจะเป็นค่าที่ใช้ป้องกันรังสี UVA นั่นเองค่ะสูงสุดก็จะอยู่ที่บวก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 4บวกนั่นเองนะคะประมาณนี้เท่าที่เห็นนะเท่าที่เห็นนะ ประเภทของครีมกันแดดนะคะก็จะแบ่งออกเป็น2ประเภทใหญ่ๆนะคะคือครีมกันแดดแบบ physical และแบบ chemical นะคะการทำงานของเขาก็จะแตกต่างกันนะคะทุกคนครีมกันแดดแบบ physical เนี่ยนะคะเขาจะมีส่วนผสมหลักคือเป็นแร่ธาตุนะคะอย่างไทเทเนียมไดออกไซด์แล้วก็ซิงค์ออกไซด์การทำงานของครีมกันแดดประเภทนี้นะคะก็คือเขาจะทำงานโดยสะท้อนกลับรังสี UV ออกไปคือพอรังสี UV มันกระทบมาที่ตัวเราใช่ไหมทุกคนเขาก็จะไล่ไปเลยสะท้อนกลับออกไปเลยนั่นเองนะคะนี่คือการทำงานของแบบ physical นะคะส่วนครีมกันแดดแบบ chemical นะคะทุกคนหลักการทำงานของเขาคือเขาจะดูดซับรังสี UV เอาไว้แล้วค่อยคลายออกมาในรูปแบบของความร้อนนะคะครีมกันแดดแบบ chemical ตัวนี้เขาจะใส่สารกันแดดมาเยอะมากกว่า physical เพราะว่าสารกันแดดบางตัวใน chemical เนี่ยไม่สามารถกันได้ทั้ง UVA และ UVB นะคะเขาเลยต้องใส่สารเข้ามาเยอะหน่อยเพื่อให้สามารถกันแดดได้ดียิ่งขึ้นนั่นเองค่ะทีนี้มาดูข้อดีและข้อเสียของทั้งสองแบบกันนะคะข้อดีของครีมกันแดดแบบ physical นะคะคือทาปุ๊บออกแดดได้เลยจ้ะไม่ต้องรอนะคะสามารถออกไปเที่ยวกลางแจ้งได้เลยนะคะส่วนข้อดีข้อต่อมานะคะตัวนี้ก็คือเขาจะเหมาะสำหรับคนที่มีปัญหาผิวแพ้ง่ายแล้วก็ทำให้เกิดการอุดตันได้น้อยกว่าแบบ chemical นั่นเองนะคะส่วนข้อเสียของ physical นะคะข้อเสียของเขาเลยคือเขาจะค่อนข้างที่จะแบบเป็นคราบได้ง่ายแล้วก็เนื้อหนานะคะก็อาจจะไม่เหมาะกับคนที่มีผิวสีแทนหรือว่าผิวสองสีนั่นเองนะคะมันก็อาจจะเกลี่ยยากแล้วก็นั่นแหละมันอาจจะทำให้แบบดูลอยๆได้นะคะทุกคนทีนี้ข้อดีของครีมกันแดดแบบ chemical นะคะแตกต่างกันเลยคือเนื้อเขาจะค่อนข้างเกลี่ยง่ายนะคะซึมง่ายตัวนี้จะเหมาะกับทุกสภาพสีผิวเพราะเขาจะไม่ค่อยทิ้งสีของครีมกันแดดเอาไว้บนผิวของเรานะคะหลังการใช้นะคะสามารถลงสกินแคร์ตัวอื่นๆได้เลยไม่ทิ้งคราบไม่ทิ้งขุยอะไรประมาณนี้นะคะข้อเสียของครีมกันแดดแบบ chemical นะคะทุกคนคือต้องรอก่อนนะทาเสร็จแล้วออกแดดไม่ได้เลยเหมือน physical นะคะต้องรอประมาณ 20-30 นาทีค่อยออกแดดได้นะคะ ส่วนข้อเสียข้อต่อมานะคะก็คือมีโอกาสเกิดการระคายเคืองได้มากกว่า เพราะเขาใส่สารกันแดดเข้ามาหลายตัวนะคะ ตัวนี้ก็อาจจะไม่เหมาะสำหรับคนที่มีปัญหาผิวแพ้ง่ายนั่นเองค่ะ ล่าสุดนะคะ แล้วเขาก็ยังคลอดออกมาเป็นครีมกันแดดประเภท hybrid sunscreen นะคะ เป็นครีมกันแดดที่มีสารกันแดดสามารถสะท้อนรังสี UV กลับออกไปได้ แล้วก็ดูดซับรังสี UV เอาไว้คลายความร้อนออกมานะคะ รวบรวมทั้งข้อดีและข้อเสียของแบบ physical และแบบ chemical มาไว้อยู่ในครีมกันแดดแบบ hybrid sunscreen นั่นเองนะคะ มาดูกันที่ครีมกันแดดตัวแรกที่อาร์ได้ทดลองใช้นะคะ ก็คือตัวนี้เลยจ้า เป็นครีมกันแดดของ Mizumi หลอดสีฟ้านั่นเองค่ะ เขาจะมีหลอดสีส้มด้วยนะคะ ตัวสีส้มมันจะเหมาะสำหรับคนที่แบบว่าต้องการออกกำลังกายหรือว่าออกกลางแจ้ง เพราะว่าเขาจะกันน้ำกันเหงื่อได้ดีกว่าหลอดสีฟ้านะคะ ซึ่งทางร้านของอาร์ตขายแค่หลอดสีฟ้านะคะ เป็นครีมกันแดดที่เป็น physical นะคะ ทุกคนก็คือสามารถทาปุ๊บแล้วออกแดดได้เลยไม่ต้องรออะไร
เดี๋ยวจะทดลองเนื้อให้ดูนะทุกคน เนื้อของเขาเป็นเนื้อเซรั่มนะคะ ตอนแรกอะเราคิดว่าพอมันเป็นครีมกันแดดแบบ physical ใช่ไหมเราก็กลัวว่ามันจะแบบเกลี่ยยากไหมเฮ้ยว่ามันจะหนาไหมมันจะแบบ แต่พอเราทดลองใช้นะทุกคน โอเคมากเดี๋ยวจะเกลี่ยให้ดู คือเนื้อของเขาแบบเกลี่ยแป๊บเดียวมันก็จะแตกตัวเป็นน้ำนะคะ แล้วก็ซึมเข้าสู่ผิวเราเลย ไม่ได้รู้สึกว่าเหนียวเหนอะหนะอะไร
เราว่ามันโอเคนะมันดีมาก แล้วตัวเนี้ยทางแบรนด์เขาบอกว่ามันเหมาะสำหรับคนที่มีปัญหาผิวแพ้ง่ายด้วย เพราะว่าเขาไม่มีน้ำหอม ไม่มีพาราเบน ไม่มีน้ำมัน ไม่มีแอลกอฮอล์ แล้วก็ไม่มีสีสังเคราะห์นะคะ เพราะฉะนั้นคนผิวแพ้ง่ายก็คือพุ่งตัวหา Mizumi ได้เลยตัวเนี้ย
แล้วหลังจากที่อาได้ทดลองใช้นะ เราก็ใช้ทั้งแบบทาครีมต่อ ทาสกินแคร์ต่อ แล้วก็แต่งหน้าต่อนะ ด้วยความที่เขาเป็น physical ใช่ไหมเราก็จะกังวลอย่างหนึ่งคือมันจะเหนียวไหมมันจะเหนียวไหมมันจะเป็นคราบไหมมันจะแต่งหน้าต่อได้ไหมปรากฏว่ามันแต่งหน้าต่อได้นะทุกคนไม่ได้มีปัญหาว่าเป็นคราบเป็นแกะแกรกหน้าแกรกอะไรอย่างนี้เลยนะ ไม่เลยโอเคมากอันนี้ถือว่าดีมากๆนะคะทำได้ดีมากๆ
ส่วนตัวที่2นะคะที่อาร์ได้ทดลองใช้ตัวนี้ก็คือคนรีวิวเยอะมากทุกคนในช่วงนี้เป็นตัวไหนไม่ได้เลยคือตัวนี้เลยจากกันแดด Clear Nose นะคะเขาบอกว่าตัวนี้จะเป็นกันแดดลูกครึ่งคือเป็นแบบ hybrid sunscreen นะคะทุกคนรวมทั้ง physical และ chemical เข้ามาอยู่ด้วยกันนะคะ ตัวนี้ข้อเด่นของเขาเลยนะคือเขาบอกว่าเขาใส่แบบสารกันแดดเข้ามาเยอะแล้วก็ใส่สารบำรุงเข้ามาเยอะอีกหลายตัวนะคะ ตัวเด่นๆที่อาร์ตว่าน่าสนใจนะคะก็จะมีตัวเซรั่ม5ชนิดแล้วก็มีตัวว่านหางจระเข้อาร์ตว่าอันเนี้ยว่านหางจระเข้เนี่ยน่าสนใจเพราะว่ามันจะช่วยปลอบประโลมผิวที่แบบเวลาโดนแสงแดดทำร้ายนะคะเขาใส่ตัวนี้มาเขาเคลมว่าตัวเนี้ยเหมาะสำหรับคนผิวแพ้ง่ายด้วยนะ
แต่ว่าส่วนตัวอาคิดว่าถ้าการที่จะใส่สารเข้ามาเยอะขนาดนี้ใส่เข้ามาหลายตัวมากขนาดนี้ต้องระวังนะคืออาการแพ้มันขึ้นอยู่กับบุคคลมากจริงๆทุกคนเราไม่รู้ว่าบางทีคนอื่นไม่แพ้ไม่ใช่ว่าเราจะไม่แพ้เหมือนกับเขานะใส่สารเข้ามาเยอะอย่างนี้สิ่งที่ต้องระวังนะคะก็คือลองสังเกตตัวเองดีๆเรากลัวแบบว่าอาจจะไปแพ้แบบสารใดสารหนึ่งที่เขาใส่เข้ามาก็เป็นไปได้นะคะ อันนี้คือลองเนื้อให้ดูนะ เนื้อเขาก็จะเป็นเนื้อเซรั่มแบบเกลี่ยแบบบางเบาแต่งตัวเป็นน้ำเหมือนกันค่ะทุกคน เกลี่ยไปสักพักก็คือซึมเลยนะอะสังเกตดูเนาะแต่งตัวเป็นน้ำไปเลย คือดีตรงที่เขาอะไม่มีสีไม่มีแบบทิ้งอะไรเอาไว้เลย คือคนที่ผิวสองสีหรือว่าผิวสีแทนอะไรเงี้ยว่า Clear Nose ตัวเนี้ยสามารถใช้ได้นะคะ ก็คือโอเคเลย กลืนไปกับผิวเลย เขาจะไม่ทิ้งสีแบบเอาไว้บนผิวของเรานะคะ แต่นิดนึง ตัวเนี้ยทางแบรนด์เขาบอกว่ามันกันน้ำกันเหงื่อได้ ตอนก่อนหน้านี้ที่อาร์ตทดลองใช้ครั้งแรกนะอาร์ตไม่แน่ใจว่าอาร์ตอะใช้แบบเยอะมากเกินไปหรือเปล่า หรือว่ามันต้องรอให้ครีมเซ็ตตัวหรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจ เพราะว่าพอเขาบอกว่าเขากันน้ำกันเหงื่อนะ เราก็เลยทดลองแบบเอาน้ำมาพรมหน้าทุกคน คือมันไหลนิดนึงทุกคน เนื่องด้วยเราอาจจะทาเยอะเกินไปหรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจ หรือเราจะยังไม่ได้ทิ้งให้มันแบบให้เวลามันเซ็ตตัวหรือเปล่า อันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ ใครเป็นบ้าง มีใครไหลเหมือนกับอาร์ตไหมลองคอมเมนต์มาใต้คลิปได้นะทุกคนแลกเปลี่ยนกันเนาะ แต่ถามว่าพอทดลองใช้แล้วทาสกินแคร์ทับแต่งหน้าต่อมีปัญหาแห้งแกรกอะไรไหม ไม่มีปัญหาอะไรเหมือนกันกับ Mizumi นะคะ สามารถแต่งหน้าต่อได้ ไม่มีปัญหาผิวแห้งผิวเป็นคราบหรืออะไรเลยนะคะ ถือว่าทำได้ดีทั้งสองตัวค่ะ
อ่ะทุกคนพอถามความรู้สึกหลังการใช้ทั้ง2ตัวนี้นะแล้วชอบตัวไหนมากกว่ากันอันนี้ตอบยากนิดนึงเนื้อสัมผัสของเขาจะคล้ายๆกันเลยแต่ถ้าให้เลือกจริงๆเลือกจริงๆอาร์ตขอเลือกเป็นตัวนี้เราขอเลือกเป็น Mizumi นะทุกคนคือเนื้อเขาอะเนื้อมันบางเบามันนุ่มเหมือนกันเลยนะเนื้อเหมือนกันแต่งตัวเป็นน้ำเกลี่ยง่ายเหมือนกันเลยแต่ที่อาร์ตให้ Mizumi ชนะนะคือเรามีความรู้สึกว่าเราวนคือวนน้อยกว่าแล้วเขาซึมเข้าสู่ผิวเลยคือเขาบอกว่าเขาเป็นแบบ physical ใช่ไหมมันจะต้องแบบเกลี่ยยากหรือว่าแบบหนาแน่ๆเลยอะไรเงี้ยแต่พอเขาทำออกมาได้แบบนี้ถือว่าโอเคมากอันนี้คือประทับใจเลยขอเลือกเป็นตัวนี้แล้วกันนะคะที่ให้แบบว่าชนะไปนั่นเองค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆทุกคนหวังว่าคลิปนี้ของอาร์ตนะคะน่าจะมีประโยชน์สำหรับคนที่ยังไม่เคยใช้2ตัวนี้เลยเหมือนกับอาร์ตนะก็ลองดูค่ะลองทดสอบดูนะคะว่าใช้แล้วเป็นยังไงบ้างคนไหนที่ชอบหรือไม่ชอบอะไรก็สามารถเมนใต้คลิปได้นะคะว่าคุณแพ้ไหมหรือไหลไหมเหมือนกับอาร์ตไหมสำหรับคนที่ชอบคลิปอาร์ตนะคะฝากกดไลค์ Subscribe นะคะแล้วก็กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้อาร์ตด้วยนะคะเวลาที่อาร์ตลงคลิปใหม่ๆจะได้แจ้งเตือนเพื่อนๆทุกคนนะคะวันนี้ไปแล้วนะคะบ๊ายบายค่ะ